ใครที่เสี่ยงกับปัญหาหลอดเลือดอุดตันมาฟังทางนี้ค่ะ ทางช่องมีสูตรดีๆมาแนะนำสำหรับท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกันอีกแล้วค่ะกับทางช่องต้นข้าวแชร์ข่าว ซึ่งทางช่องจะพามาแนะนำสูตรดีๆให้กับท่านที่เป็นโรคหลอดเลือดอุดตันค่ะ ใครที่มีความเสี่ยงกับปัญหาหลอดเลือดอุดตัน นำสูตรนี้ไปใช้ได้ค่ะ ซึ่งก็จะมีขิงบดหรือว่าเราจะหั่นก็ได้ค่ะ สองช้อนชา น้ำผึ้ง สองช้อนชา มะนาว หนึ่งลูก และที่สำคัญก็คือน้ำโซดาค่ะ เราก็นำส่วนผสมมาผสมกันค่ะ น้ำมะนาว หนึ่งลูก หรือใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่ครึ่งลูกก็ได้ค่ะ ใส่น้ำผึ้ง สองช้อนชาค่ะ ซึ่งขิงแนะนำให้บดจะดีที่สุดค่ะ แต่ว่าวันนี้ทางช่องหั่นเอาค่ะ ซึ่งหั่นก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะ จะทำให้ส่วนผสมทำปฏิกิริยาผสมกันค่ะ ซึ่งสูตรนี้ได้ประโยชน์ทำง่ายโดยหาอุปกรณ์ง่ายมากค่ะ ซึ่งนำขิงบด สองช้อนชา ใส่น้ำผึ้ง สองช้อนชา น้ำมะนาว หนึ่งลูก หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ซึ่งส่วนผสมจะทำปฏิกิริยาให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็เติมโซดาประมาณ สามในสี่ของแก้ว แล้วก็คนให้เข้ากัน โซดาจะดึงสารต่างๆของสมุนไพรให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งนาทีค่ะ หลังจากนั้นเราก็กรองเอาแต่น้ำ น้ำสมุนไพรนี่แหละ ที่จะช่วยเราให้หลอดเลือดไม่อุดตันค่ะ เราสามารถทำดื่มได้ทุกวัน ซึ่งพอเรากินไปแล้วจะทำให้เราสดชื่น โล่งโปร่งเบาสบายค่ะ ซึ่งท่านใดที่มีความเสี่ยงต่อที่เป็นหลอดเลือดอุดตันสามารถทำกินได้ง่ายๆค่ะ ซึ่งรับประทานง่ายมากค่ะ ไม่เฝื่อนไม่ขมแต่อย่างใด ถ้าใครชอบหวานของน้ำผึ้งก็ใส่ประมาณสามช้อนชาก็ได้ค่ะ เนี่ยเราก็จะกรองก่อนค่ะ แล้วก็นำไปดื่ม ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ซึ่งขิงก็มีประโยชน์มากมายหลายอย่าง อีกทั้งมะนาวก็มีประโยชน์มากมายค่ะ ซึ่งน้ำโซดาก็จะทำให้ปฏิกิริยาของสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็นขิงหรือว่าน้ำมะนาวหรือว่าน้ำผึ้ง ให้ผสมเข้ากันอย่างลงตัวค่ะ ซึ่งเปลือกมะนาวก็อย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์ค่ะ เราไว้ขัดตรงข้อศอกตรงบริเวณข้อพับซึ่งเป็นรอยดำๆ จะสามารถทำให้หายได้ค่ะ ทำให้เนียนนุ่มข้อศอกเราก็จะเนียนนุ่มไม่หยาบกร้านค่ะ ลองทำดูนะคะ ซึ่งเป็นผลพลอยได้ของเปลือกมะนาวค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ กรอง เราก็พร้อมดื่มค่ะ ซึ่งพี่ข้าวก็ลองดื่มดูค่ะ น้ำสมุนไพรค่ะ ดีต่อสุขภาพ ลองทำทานดูนะคะ ใครที่เสี่ยงต่อหลอดเลือดอุดตันก็สามารถทำทานได้ กินง่าย ถ้าได้ผลดียังไงก็ให้เม้นไว้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องนะคะ สวัสดีค่ะ